วันนี้มางานทำบุญหมู่บ้านจ้า วันนี้ทำบุญหมู่บ้าน โครงการหมู่บ้านเดอะมันนี่มีค่ะ วันนี้ทำบุญหมู่บ้านนะคะ สองตายายก็มากินโต๊ะจีนจ้า อันนี้อย่างที่หนึ่งจ้า ออเดิร์ฟค่ะ ออเดิร์ฟอย่างที่สองเนาะ อันนี้อย่างที่หนึ่ง อันนี้อย่างที่ มาอีกแล้วค่ะ กระเพาะปลา ดูที่เนี่ยนั่งสามคน กับข้าวแทบไม่ยุบเลยค่ะ ไม่มีคนมาค่ะ หมู่บ้าน 100 กว่าหลัง แต่มานี่น่าจะอย่างที่เจ็ดจ้า กินโต๊ะเดียวสองตายาย เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิหมด อันนี้น่าสิอย่างที่แปดจ้า ข้าวผัด น่าจะอย่างสุดท้ายแล้วจ้า เบิ่งแน่ เหลือทุกอย่าง กินบ่หมดจักอย่าง นั่งสองคนตายายนะ นะ อันนี้อย่างสุดท้ายจ้า ขนมหวานตบท้าย